สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพร คำเวียงสา วันนี้จะพาไปรู้จักกับประวัติความเป็นมาของบ้านมะค่า และสินค้าโอท็อปอีกมากมาย ไปฟังและไปชมกันเลยค่ะ มนุษย์เราอยู่ได้เพราะปัจจัยสี่ประกอบด้วย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค หากไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เดิมทีชาวบ้านมะค่าเป็นคนเมืองพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ในสมัยย่าโมได้มีกษัตริย์เมืองลาวชื่อ เจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ ได้เข้ามากวาดต้อนไพร่พลไปยังเมืองลาวในครั้งนั้น ได้มีพระภิกษุสองรูป นามว่าหลวงพ่อฝ้ายและหลวงพ่อดา ได้อพยพลูกหลานจากเมืองพิมาย มาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อต้องการหาที่อยู่ใหม่ และความอิสระเสรี ได้เดินทางรอนแรมมาถึงดงห้วยต่า มีลักษณะเด่นคือ มีขมิ้นป่าจำนวนมาก ท่านทั้งสองได้ตกลงกันตั้งหมู่บ้านขึ้นชื่อว่า หมู่บ้านดอนขมิ้น หรือบ้านขมิ้นหนองสอ ซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของโรงเรียนมะค่าพิทยาคม และวัดป่าศรีประชาวนาราม ต่อมามีจำนวนลูกหลานเพิ่มมากขึ้น พื้นที่เพาะปลูกไม่เพียงพอ ขาดแคลนอาหาร ที่อยู่อาศัยแออัด หลวงพ่อดาจึงได้เดินทางไปทางทิศตะวันออก พร้อมกับชาวบ้านส่วนหนึ่ง ได้พบกับหนองน้ำ มีลักษณะคดเคี้ยว คล้ายไส้จ่อ คือลำน้ำกุดไส้จ่อหรือหนองกอย เห็นว่าท่าน้ำอุดมสมบูรณ์ จึงตั้งรกรากอยู่ที่ฝั่งซ้ายของแหล่งน้ำ และได้ชื่อว่าบ้านกุดไส้จ่อจนถึงปัจจุบัน ส่วนหลวงพ่อฝ้ายได้อพยพลูกหลานเดินทางมาทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านดอนขมิ้น เป็นบริเวณที่ราบสูงแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นมะค่าโมงขึ้นอยู่มากมาย เป็นบริเวณกว้างขวาง ทางทิศใต้และทางทิศตะวันตกเป็นที่ราบลุ่มกว้างใหญ่ มีน้ำขังในฤดูฝน เหมาะแก่การเพาะปลูกข้าว และยังมีหนองน้ำที่ใช้น้ำได้ตลอดฤดูแล้ง ส่วนด้านทางทิศเหนือและทิศตะวันออกเป็นที่ราบสูง เหมาะแก่การปลูกพืชไร่ หลวงพ่อฝ้ายเห็นว่าภูมิประเทศเหมาะแก่การตั้งรกราก จึงตั้งหมู่บ้านขึ้น ขึ้นชื่อว่า บ้านมะค่า นอกจากนี้ได้นิมิตว่าที่ดอนป่ามะค่าโมง มีเทพยดาคุ้มครองอยู่ จึงได้สร้างศาลปู่ตาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชาวบ้านจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งชาวบ้านทุกคนได้อนุรักษ์ป่าไม้ชุมชน มีต้นมะค่าอายุมากกว่า 200 ปี ต่อมาได้มีพระภิกษุนามว่าหลวงปู่เกสร ซึ่งเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้าน จึงได้ร่วมมือกันสร้างวัดเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน และได้ชื่อวัดว่าวัดเกสรเจริญผล หลวงปู่เกสรมรณภาพเมื่ออายุ 95 ปี ชาวบ้านจึงสร้างอนุสาวรีย์หลวงปู่ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2472 ตราบจนถึงทุกวันนี้ นมัสการหลวงปู่เกสร ศักดิ์สิทธิ์ดอนปู่ตา 200 ปีต้นมะค่า อาหารขนมอร่อยแบบไทย สมุนไพรล้ำเหลือค่า ก้าวหน้าเกษตรพอเพียง บ้านมะค่าของเรามีผลิตภัณฑ์สมุนไพร เช่น ลูกประคบตัว ลูกประคบหน้า หมอนสมุนไพร สมุนไพรรอบตัว น้ำมันเหลือง น้ำมันเขียว และเรายังมีการแปรรูปอาหารจากปลา เป็นปลาร้าบอง และยังมีกลุ่มขนมที่อร่อยเช่น ขนมเปี๊ยะไข่เค็ม เค้กกล้วยหอม นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ไร่นาสวนผสมและเลี้ยงกบ เพื่อเป็นการเสริมรายได้ให้กับประชาชนในหมู่บ้านได้มีอาชีพ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับประวัติความเป็นมาของบ้านมะค่าเรา ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ